ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละเรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ อ่าให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด อาร์ เอ็ม ไอ ระบบกุญแจ dimple สิบเอ็ด ลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า สามแสน เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด อ่ะนั่น ยังยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีครับ Thai Angler Over the Top ผมมิสเตอร์ Big Mouse ครับ เหมือนเช่นเดิมนะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็สรรเอาสาระดีๆ เรื่องการตกปลามาสู่ท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นกันด้วย สปิ๋วหรรษาแหมอันนี้ผมคิดถึงมากครับ เพราะว่าเพื่อนๆ หลายๆคนก็ถามมาว่าเมื่อไหร่จะมีสปิ๋วหรรษา ครั้งนี้นี่แหละ มีสปิ๋วหรรษาแล้วนะครับ เราไปกันที่บ่ออเมซอนสายหนึ่งครับ ไปดูว่าผมได้อะไรบ้างครับ วันนี้นะครับก็ จะมาหาคันสปิ๋วก็เลยวิ่งมาที่นี่ครับ Flying Fish สายสาม แต่ก็มาเดินมุมข้างล่างเนี่ย จะเจอแต่นี่ครับเป็นแต่พวกคันตีเหยื่อปลอมทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะลองดูว่าคันสปิ๋วจะมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง หาดูก่อนครับ
อ้าวพี่บิ๊กสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าใหม่
หาอะไรคะวันนี้
วันนี้อยากได้คันสปิ๋วอ่ะแต่ตรงนี้มันมีแต่เหยื่อปลอมมาใหม่
อืม โอ้ยหนูมีตัวหนึ่งแนะนำใหม่ล่าสุดเลย
อืม ไหนไหน
นี่ค่ะ
อาจจะ
อืม Power Mate สิบฟุตเลยค่ะพี่บิ๊ก
Power Mate มันจะแข็งไหม
ไม่แข็งค่ะอ๋อเป็นคันตกสปิ๋วปาเกตนี่ใช้ดีเลยค่ะค่อนข้าง
นุ่มๆนะ
นุ่มค่ะแล้วตัวนี้เราพัฒนาขึ้นจากตัวเวอร์ชันแรกด้วยนะคะตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นไกด์ทรงเท
อืม ไกด์ทรงเค โอ
ใช่แข็งแรงขึ้นแล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ
้ ดี โอ้ ราคาพันกว่าบาทเอง
ใช่ ใช่ ราคาเบา
ได้ เดี๋ยวงั้นวันนี้พี่เอาตัวนี้
ๆได้ค่ะพี่บิ๊ก
จะเอาไปใช้สปิว
ได้ค่ะรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปลองดู
ค่ะ
อ่ะอย่างไงก็เรียบร้อยแล้วนะงั้นเดี๋ยวพี่ไปแล้วจ้าจ้าสวัสดีจ้าอ้าว
อ้าวพี่บิ๊กเตอร์
สวัสดีเฮียสวัสดี
ผมฝากลอกไปลองหน่อยครับ
ให้ผมไปลอง
ครับผม
รอกเบรกท้ายเนี่ยนะเฮีย
เบรกท้ายลองไปลองดูครับ
โอ้ งั้นเดี๋ยวผมขอเอาไปลองสปิ๋วเลยนะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราไป test นะครับทั้งคันกับรอก Power Mate รอกเบรกท้ายตัวนี้ demo
ครับ
ยังไม่มีขาย
ยังไม่มีขายครับ
ลองดูลองดู
ลองดู
อืม ทุกๆครั้งที่เวลาเรา พูดถึงบ่ออเมซอนนะครับ เราจะไปตกกันที่นู่นสัตว์ประหลาดนะครับที่กำแพงแสน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าไปเอาอาวุธใหม่มา จาก Flying Fish สายสาม นะครับก็เลยมาอเมซอนกันครับแต่เป็นอเมซอนที่พุทธมณฑลสายหนึ่ง ซึ่งที่นี่เนี่ย ก็เป็นบ่อที่มี ปลาเกล็ด นะครับเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพวก ปลากระโห้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ก็ เอาชุดสปิ๋วที่มาทำสปิ๋วหรรษา ซึ่งเราห่างไปนานพอสมควรเหมือนกัน มาทำกันดูนะครับว่า จะได้อะไร ตอนนี้ที่บ่ออเมซอนสายหนึ่งครับ ก็ตามสูตรของผมเนี่ยนะครับ เริ่มต้นเลยผมก็จะหาปลาที่จากหน้าดินก่อน อ่อยก่อน อ่อยแล้วก็ดูฟองดูคลื่นน้ำ เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะเริ่มจากหน้าดินก่อนเพราะว่า เราไม่เคยมาที่นี่นะครับไม่รู้จัก เหมือนเหยื่ออ่อยผมจะใช้เหยื่ออ่อยที่ค่อนข้างเปียกแล้วก็หนัก เพื่อที่จะให้ตัวเหยื่อเนี่ยไปอยู่ที่หน้าดิน ดึงปลามาอยู่ที่หน้าดิน แล้วก็ใช้วิธีการตกแบบไม้ตาย คือพันตะกั่วเข้าไปในสาย แล้วเอาเหยื่อไปแปะไว้ที่หน้าดินครับ นะขอโทษนะครับอาจจะไม่ได้มองกล้องตอนคุยกับเราเพราะว่า ตาตาเนี่ยก็ต้องไปจับมองทุ่นตลอดเพราะว่าการตกสปิ๋วเนี่ยการมองทุ่นเป็นเรื่องที่สำคัญอ่านให้ขาดอ่านให้รู้ ว่าปลาเข้าลมพัด ปลาถึงเบ็ดปลาดูดเหยื่อ นะครับต้องอ่านให้ได้นะครับอันนี้คือเรื่องที่สำคัญของการตกแบบสปิ๋วนะฮะ อย่างเงี้ย เมื่อเราอ่อยปลามาอยู่ที่หน้าดินแล้ว เราก็ตีเหยื่อเข้าไป ใช้ไม้ตายนะครับเหยื่อจะไปนอนอยู่หน้าดิน ลุ้นปลาดูก่อน ยกเว้นว่าปลาที่เนี่ยมันเคยกินเหยื่อลอยกลางน้ำมาก่อน นะครับเราก็ค่อยๆปรับระดับไล่หาเอา นะครับนี่ต่อรออาการของทุ่นครับ เนื้อขนมปังวันนี้เนี่ยเป็นขนมปังบ่อ ที่ ต้องบอกไว้เลยว่า ค่อนข้างแน่นอยู่ในถุงมาแน่นละ นะครับ แล้วก็ แต่งด้วยกลิ่นอันนี้ครับ หัวเชื้อจ้าบขวดเขียว นะฮะ สำหรับพิชิตปาเกตครับ แต่งเข้าไปนิดหน่อย นะ แล้วก็เอาน้ำบ่อนะครับ ช่วยสร้างความชื้นมันสักนิดนึง นะ แล้วก็ ใช้ได้แล้วครับ มีกลิ่นจ้าบเขียวลอยนวลๆนะครับ ก็แค่นี้แหละครับเหมาะกับพิชิตกระโห้แล้วครับ อุ้ยขวาโอ้ย ไซส์หน้าดินมาบุ้มเลย จริงๆแล้ว ตกสปิ๋วหรือตกชิงหลิวเนี่ย มันก็ควรมีร่ม มากันแสง ยู วี นะครับ นะ กันแดด มีไว้ก็ดีกว่าครับ มาลุยตัวรุ่นๆอย่างผมนี่ ไม่มีอะไรเลย ปะทะแสงแดดตรงๆบ่อยๆนี่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ดีครับอ้าวหนึ่งตอก หนึ่งตอกแล้วก็หยุดไปหมายถึงอะไร ฟองขึ้นปัดเลยรอบทุ่นเลย ไม่ดีครับวัดแววครับ ใช้แบบหน้าดินเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนจากเหยื่อแห้ง มาเป็นเหยื่อเปียกสักนิดนะฮะ เนื้อก็ประมาณสัก แม้จะเรียกดินน้ำมันมันก็ไม่หนักมันดินน้ำมันนะดินเยื่อกระดาษอะประมาณนั้นนะ นะครับ ก็ วางไว้ที่หน้าดิน ก็เข้าใจว่าปลานิลคงเข้าเลยนะฮะ พวกกระแทกจึ้งๆเนี่ย มีอาการที่ทุ่นนิดหน่อยแต่ก็ ไม่ได้ อมเข้าปากเนี่ยกระแทก เนี่ยแล้วก็ฟองขึ้นรอบทุ่นแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเข้า อันนี้น่าจะไม่เล็ก ฟองแบบนี้ โอ้โหอมมิดดอก โอ้โหช้ากว่าปลา โอ้คิดอะไรเพลินๆนิดเดียว โอ้ช้ากว่าปลาครับ อมมิดดอกเลยครับ โอ้โหพลาดจริงๆ เอาใหม่เอาใหม่ของอยู่ในน้ำฮะ โอ้โหกินเร็วครับ โอ้ยวิ่งโว้ย <laughs> โอ้ยเบรก <laughs> กระโห้แง่แง่ครับ เข้าใจว่าไม่น่าผิด อือหือเจียดผิวน้ำ คันดีจังเลยครับคันนี้ แม่ยืดเยื้อยืดเยื้อ ยังเจียดผิวน้ำอีกนานครับ กลับตัวแล้วกลับตัวแล้วโอ้ ชัวร์เหลือเกิน นั่นไง ชัวร์เหลือเกิน เก็บดำมาแล้ว หน้าลอกก็เล็กครับ อือหือ สมเป็นกระโห้ครับ อือหือตัวตัวเล็กตัวน้อย กระโห้ก็คือกระโห้ครับ ยอม เดี๋ยวต้องเอาปลาไปพักก่อนครับสู้นานครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับปลากระโห้ ไซส์กำลังสนุกด้วยสายสี่ปอนด์ นะ วันนี้ก็ มาดูกันที่อุปกรณ์กันหน่อย นะครับว่า เราใช้อุปกรณ์ แบบไหนบ้างตัวคันเบ็ดวันนี้เนี่ย เราก็ใช้คันสิบฟุต นะครับของ Power Maze นะครับ Power Maze นี่ก็เป็นสินค้าจาก Flying Fish นะครับ รอกเนี่ยก็เป็นรอก เบรกท้าย นะครับตัวก็ไซส์ประมาณเบอร์ เบอร์พันประมาณนั้น นะครับ แต่ว่า ตัวนี้ยังเป็น prototype อยู่นะครับยังไม่ใช่ตัวที่จะเป็นสินค้า นะ ก็ เอามาเพื่อทดลองคันนี้ สิ่งหนึ่งที่วันนี้พบก็คืออยากจะปรับเบรกตัวนี้ให้มันสมบูรณ์เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีภาคสองในเรื่องเกี่ยวกับรอกตัวนี้เมื่อเบรกมันสมบูรณ์แล้ว นะครับ วันนี้ก็จะใช้คันนี้แหละ นะครับจัดการสายเบ็ดนี่ก็ขนาดสี่ปอนด์ครับ สนุกมากนะฮะตกปลากระโห้อย่างไซส์เมื่อสักครู่นี้ นะครับ ก็มี มีดึงมีสู้นะครับ ถ้าวิธีการเดิมๆมันยังดีอยู่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนนะ อย่างเมื่อกี้ วางหน้าดินแล้วมันกินก็ ผมก็ยังใช้หน้าดินไปก่อน นะ จนกว่ามันจะเงียบนู่นแหละครับค่อยขยับสูงขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะ ไกลจากกรุงเทพก็ไม่เท่าไหร่นะ จริงๆก็เรียกว่าในกรุงเทพเลยก็ได้นะสำหรับพุทธมณฑลสายหนึ่งเนี่ย ก็ฝั่งธนนะครับ ถ้าออกจากวงเวียนใหญ่ก็ตั้งหน้าเข้าถนนเพชรเกษม วิ่งมาเรื่อยๆก่อนถึงแยกกาญจนาภิเษกเนี่ยจะมีแยกพุทธมณฑลสายหนึ่งอยู่ เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ไม่ไกลครับ มาเสร็จแล้วคุณก็จะสัมผัสบรรยากาศ ร่มรื่น บรรยากาศบ้านๆ แม่ผมชอบจริงนะกับงานสปิ๋วเนี่ย ไม่ต้องหวดจนปวดแขนนะ ลมครับ ไปแล้วอู้หูย อู้หูย อู้หูย วัดแววแวว ฟองฟอดเลย ไม่รู้อะไร มาซื้อจังหวะกันใหม่ อย่าวอกแวกสมาธิทุ่น การเคลื่อนที่ว่ากันไป สปิ๋วสำหรับ ผมเนี่ยผมจะจับแถวแถวนี้วัด จับตรงด้าม แล้ววัด นะครับตวัดด้วยด้าม ไม่ได้ไปจับตรงริวซีดนะครับ มันจะเพิ่มระยะในการตวัดอยู่ ได้ค่อนข้างดีนะ ก็ คัน Power Mate นี่ก็ ถึงแม้ว่าสรีระมันไม่ใช่คันตกสปิ๋วหรอกแต่ว่า ความอ่อนของมัน ผมเอามาตกสปิ๋วก็สนุกดีฮะ เมื่อกี้ โดยเฉพาะตอนที่สู้กับ กระโห้เกมยาวๆเนี่ย ก็ คัดปลาได้ดี เบนกลับได้ดี ซึ่งนี่ถ้าเกิดว่าลอกกับคันทำงานประสานกันมากกว่านี้เนี่ย บอกได้เลยครับว่าตัวเมื่อกี้จบเกมเร็ว นะครับ ดีว่ายังเซต ระหว่างลอกกับคันนี่ยังไม่ค่อย ลงตัวนัก แต่ตอนที่คัดปลาจบเกม สั่งได้ครับเป็นลอกเป็นคันที่สั่งได้คันนึง เหยื่อใหญ่เหยื่อใหญ่อุ้ยเหยื่อใหญ่ใจเย็นๆโอ้โห อะไรสอยไปเนี่ย โอ้โห โอ้โหมันสอยที่เหยื่อเลยครับ หน้าตาเหลือหลาเลยไม่รู้จะถามใครว่าปลาอะไรมาสอยปลาเล็กที่ตอดเหยื่ออยู่ ก็ ตั้งแต่วัด ปลาน้ำบานไปเมื่อกี้นะครับ ก็เท่ากับที่อ่อยๆมานี่ก็ หมดไปเลย ปลาก็ตื่นกระจัดกระจายไป ทิศโน้นทิศนี้นะฮะ ก็ ไม่ไหวแล้วโดนแดดเผามาทั้งวัน เป็นเนื้อเค็มตากแห้ง แดดเดียว ก็ไม่รู้แหละเม็ดนี้จะวัดติดวัดไม่ติดก็ไม่ตื้อแล้วครับพอแล้วครับ นะ ก็เอาไว้เป็นว่าติดตามกันใหม่นะครับกับสปิ๋วหรรษาในครั้งหน้านะครับว่าจะไปที่ไหน อย่างไร นะ นี่ก็นั่งเฝ้า ความหวังสุดท้ายครับ และนั่นแหละครับสปิ๋วหรรษาที่ผ่านมาครับต้องยอมรับว่าบ่ออเมซอนนี้ที่สายหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหกระโห้เขาเยอะจริงๆครับ